ร่วมสนับสนุนโดย คู่สร้างคู่สมเชื่อมโลกกับครอบครัว
กลับมาสู่รายการพบกันวันที่กันต่อยังอยู่กับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์จันวิภาดิลกสัมพันธ์รองอธิการบดีจากมหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยาแนะนำแบบนี้ทางการไปแต่ถ้าบอกว่าเป็นอาจารย์เจี๊ยบหรือว่าแม่เจี๊ยบคอลัมนิสต์ในคู่สร้างคู่สม
ค่ะ
ชื่อคอลัมน์ของอาจารย์คือ
ค่ะ หลายคอลัมน์ค่ะที่ตอนแรกเนี่ยคุณดำรง
<laughs> หลายคอลัมน์ ค่ะ
ตั้งชื่อให้ก็คือวัยรุ่นกับเซ็กส์นะคะแล้วก็ต้อง
วัยรุ่นกับเซ็กคนเขียนวัยรุ่นมาก
ค่ะ ก็เลยต้อง
ค่ะ <laughs> ค่ะ
<laughs> ขยายไปเรื่อยๆนะคะ ก็คือเอ่อเป็นเพศศึกษาน่ารู้นะคะ
ค่ะ
แล้วก็มีเซ็กเรื่องแปลกเรื่องจริงค่ะ
โอ
แล้วก็ที่อีกอันหนึ่งที่เริ่มฮิตขึ้นมาเรื่อยๆ
้ ไปขนาดนั้น
ก็คือไขปัญหาทางเพศค่ะค่ะ
ค่ะ นะเพราะว่าเรื่องเซ็กส์ไม่ได้เป็นปัญหาของวัยรุ่นเท่านั้น
ใช่ค่ะ
ทุกผู้ทุกวัยเขาบอกว่ายิ่งผู้ชายวัยสี่สิบกว่าเนี่ย
เป็นวัยโชคค่ะ
เข้าใจไหมคะคำว่าวัยโชกวัยโชกแปลว่าอะไรนะคะอาจารย์แม่เนี่ย
วัยโชคแปลว่า เอ่อพออายุ สี่สิบ กว่าอัพเนี่ยนะคะคือ สี่สิบสอง
ค่ะ
แต่เปอร์เซ็นต์ที่สูงสุดก็คือช่วง สี่สิบห้า อัพถึง สี่สิบเจ็ด
ค่ะ
เขาจะมีความรู้สึกว่า เอ๊ะทำไมขอโทษนะคะความตื่นตัวทางเพศหรืออะไรต่ออะไรเนี่ยลดลง
ค่ะ ลดลงสมรรถภาพลดลง
เอ๊ะฉันไม่มีเสน่ห์กับภรรยาเลยหรือไง
อ่า
อะไรเงี้ย ก็เริ่มที่จะ
ตกลงใครไม่มีเสน่ห์ใครก็ไม่รู้นะคะระหว่างภรรยาไม่มีกับสามีหรือสามีไม่มีกับภรรยาต้องด้วยกัน
<laughs> ใช่ค่ะต้องด้วยกันค่ะต้องด้วยกันนะคะ เพราะการสุดส่วนผสมของการที่จะมีชีวิตคู่ที่ยืนยาวทั้งคู่ต้องร่วมมือกันนะคะ
ค่ะ เพราะฉะนั้นหนุ่มๆวัยนี้ก็เลยจะพยายามไปหากิ๊ก
ใช่
เพื่อพิสูจน์ความเป็นชายนอกบ้าน
ใช่พิสูจน์ว่าเขายังมีเสน่ห์กับเพศตรงข้ามหรือไม่
อ่า
หรือบางครั้งเนี่ยโบราณเขาจะเหมือนกับการชิน
ค่ะ
นะคะ กับภรรยาทำไมมันไม่คึกคักเลย
น้ำพริกถ้วยเก่า
อ่าทำไมกับผู้หญิงอื่นฉันยัง
รสชาติเดิมๆ คึกคักคึกคักอ่า
อ่าฉันจะเหมือนอย่างนี้ไหมอ่า
อ่าค่ะค่ะ
เป็นการลองของแต่ของบางอย่างมันเล่นไม่ได้ค่ะ
ค่ะ
มันพาชีวิตครอบครัวไปสู่สิ่งที่ไม่ดีเช่น
เล่นกับไฟ อืม
เรามีภรรยาดีอยู่แล้ว มีลูกดีอยู่แล้ว
ค่ะ
มีครอบครัวดีอยู่แล้ว
ค่ะ
แล้วเราก็ไปยุ่งกับผู้หญิงอีกสักคนหนึ่งคิดว่าเล่นเล่น
อา อา
แต่ผู้หญิงเขาไม่เล่นเขาเอาจริงค่ะ
เขาไม่เล่นด้วย <laughs> ค่ะ
เพราะเราก็ต้องยอมรับว่าในขณะนี้มีผู้หญิงอยู่กลุ่มหนึ่ง
ค่ะ
ที่ชอบของสำเร็จรูปประเภทปลากระป๋อง เปิดปุ๊บกินปั๊บโอ้โห
อ๋อเปิดปุ๊บกินปั๊บอา
อย่างคุณดำรงเนี่ยนะคะ
ใช่เลยใช่ไหมคะ
เป็นที่หมายปองใครๆมากๆนะคะ
อืมคุณดำรงยังต้องพิสูจน์อยู่ไหมคะ
ใช่
<laughs> ต้องพิสูจน์โชคอยู่หรือเปล่าไม่ทราบนะต้องสอบถามดู
นะคะค่ะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็ทำให้เกิดการมีเรียกว่าเพศสัมพันธ์นอกสมรส เราจะเรียกว่ากิ๊กเรียกว่าอะไรก็ไม่รู้ล่ะนะคะแต่มันก็ทำให้ชีวิตครอบครัวล่มสลายได้
อืม อาค่ะๆ
เพราะ
นี่ขนาดจุดเล็กๆในวัยหนึ่งนะอา
ใช่ค่ะ เพราะว่าถามว่าทำไมนะคะ อ่าภรรยานะคะภรรยาเนี่ยสามีอาจจะมองว่าการมีนอกใจภรรยาเนี่ยเขาไม่ได้นอกใจนะ
ค่ะ ค่ะ
ผมยังรักคุณหญิงเหมือนเดิมแต่เขานอกกายนึกออกไหมคะแต่ผู้หญิง
เอ๊ ย ช่างสรรหาคำมาแก้ตัวอา
ค่ะแต่ผู้หญิงส่วนใหญ่นอกกายกับนอกใจเป็นเรื่องเดียวกัน
ค่ะ เหมือนกันถูกต้องถูกก็ลองผู้หญิงทำสิ
ถูกไหมคะจะมีความรู้สึก
คุณรู้สึกยังไง
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ถูกไหมคะอา
มันจะมีความรู้สึกมันไม่ใช่แค่เรื่องของทางกายแต่มันเป็นเรื่องของทางใจ
ใช่ เพราะผู้หญิงมีเซ็กซ์เขาไม่ได้มีเพราะว่าความต้องการทางกายอย่างเดียว
ค่ะแล้วที่ที่ถัดมานะคะที่คุณพ่อไม่ค่อยคิดคือลูกค่ะ
อา อืม
นะคะลูกเนี่ยเขาเห็นพ่อเป็นสมมุติเทพใช้คำนี้ละกันนะคะเป็นอะไรที่สุดยอดฮีโร่ของเขาแต่ณวันหนึ่งเมื่อพ่อนอกใจแม่
ค่ะถูกๆ ๆถูกค่ะ ฮีโร อืม อืม
มันไม่ใช่เรื่องเล็กสำหรับเด็ก
อา
โดยเฉพาะลูกสาวนะคะหรือลูกชายที่รักทั้งพ่อทั้งแม่มากๆ
อา ค่ะ
ใครจะมาบอกว่าแยกทางกันแล้วไม่มีปัญหากับเด็กอาจารย์เจี๊ยบคนหนึ่งละเถียงหัวชนฝาแต่พฤติกรรมของเด็กจะออกในรูปแบบใด
ๆ อืม ค่ะ อ๋อ
เพราะเราอยู่กับเด็กมาตลอดนะคะสามสิบสี่สิบ
ค่ะ
ปีเนี่ยเราบอกได้เลยว่าเด็กบางคนเขาไม่มีปัญหาทางการเรียนแต่ไม่ได้แปลว่าไม่มีปัญหาทางจิตใจแต่เด็กบางคนออกชัดเจนเลยออกนอกลู่นอกทางไปเลยเพื่อประชด
ๆๆ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อ๋อ
พ่อ หรือมีความรู้สึกอะไรบางอย่างที่เราคาดเดาไม่ได้
อืม
นะคะยิ่งเด็กบางคนถูกพ่อแม่บังคับให้เลือกระหว่างพ่อกับแม่
โอ้โฮ นี่เป็นความยากของชีวิต
มันเป็นอะไรที่โอ้โห
ลำบากมาก
นะคะค่ะ
นี่แค่เป็นเรื่องเล็ก ๆในประเด็นอีกเป็นร้อยแปดพันเก้า
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ในเรื่องของเซ็กส์นะคะ
มากมายค่ะแล้วเรายังมีอีกใช่ไหมคะ
อะเดี๋ยวพักครู่หนึ่ง
โอเคค่ะ
เดี๋ยวตอนนี้ที่ประเด็นปัญหาที่มีอยู่คือเรื่องขายถุงยางในห้อง ในโรงเรียน จริง ๆ มันอีกสารพัดเรื่อง เดี๋ยวพักครู่หนึ่งอาจารย์เจี๊ยบจะแนะนำเรื่องต่าง
ใช่ค่ะ
ๆ เหล่านี้ด้วยประสบการณ์อะไรอย่างไร เดี๋ยวกลับมาพบกันวันอาทิตย์ค่ะ
ได้ค่ะ ค่ะมันเป็นศิลปะ
อ้าว แต่จริงนะ
นะคะค่ะ
สอนเรื่องเพศนี่ต้องเป็นศิล
เป็นศิลปะค่ะ
ต้องใช้ศาสตร์และศิลป์อย่างยิ่งค่ะ
ใช่ค่ะเพราะครูจะมีสองประเภท
ค่ะ
ประเภทที่หนึ่งก็คือครูขี้อาย
อา
นักเรียนไปอ่านเอาเอง
ค่ะ
ไม่สอนเลย
เฮ้ย
นะกับประเภทที่สองก็คือครูประเภทลามกมาก
อย่างงั้นได้ไง ค่ะ อุ๊ย ตาย
นะเข้ามาแล้วเด็กผู้ชายฮากันตึมตึมเต็มห้อง
อา
เด็กที่เรียบร้อยผู้ชายและเด็กผู้หญิงก็จะไม่อยากฟังไม่เข้าห้องเรียนนี้แหละและถามว่าได้อะไร
ผู้หญิงที่อเขิน ใช่ อ๋อ